เอาละครับกราบที่ผมมาพบกันแล้วผมระดับไม่จ่ายดาวปบขัดรอกพสปันนะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1813 ถึงตอนที่ 1814 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานได้ดีกว่าครับณภูเขาซูจาชายราหนวดขาวรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเมื่อรับข้อความมาจากพระราชวังนิรันดร์จักรพรรดิแห่งจุดจบสามารถผ่านข้อกำหนดของพระราชวังนิรันดร์ได้แล้วและได้รับคำเชิญให้เข้าร่วมกับพระราชวังนิรันดร์ได้สำเร็จชายราหนวดขาวนั้นรู้ว่าเย่เทียนเป็นสัตว์ประหลาดเป็นอย่างมากและเขาจะต้องบรรลุความสำเร็จอันสูงส่งภายในอนาคตอย่างแน่นอนและยังมีความหวังที่สามารถกลายเป็นปราจารย์นิรันดร์ได้แต่เขาไม่คาดหวังเลยว่าเย่เทียนจะประสบความสำเร็จและเข้าร่วมกับพระราชวังนิรันดร์ได้ในเวลาอันสั้นเช่นนี้ดังนั้นในขณะนี้ร่างอวตารของชายราหนวดขาวจึงทำการฉีกกระชากห้วงเวลามิติเดินทางมาที่ภูเขาและขอบเขตและเมื่อชายราหนวดขาวเดินทางมาถึงเย่เทียนก็สามารถสัมผัสได้และเขาจะสามารถคาดเดาความตั้งใจในการเดินทางมาครั้งนี้ของชายราหนวดขาวได้ดังนั้นเขาจึงเดินทางออกมาเพื่อทำการทักทายชายราหนวดขาวในทันทีคารวะชายราหนวดขาวเย่เทียนได้กล่าวมาอย่างสุภาพยินดีที่ได้พบเจ้าเช่นกันชายราหนวดขาวเดินเข้าสู่ภูเขาได้ขอบเขตและมานั่งอยู่ตรงโต๊ะหินแปลกประหลาดตรงหน้าของเย่เทียนพวกเขานั้นกำลังทำการดื่มชาและพูดคุยกันจักรพรรดิแห่งจุดจบข้ามาในที่แห่งนี้ในนามของพระราชวังนิรันดร์ชายราหนวดขาวได้พูดออกมาพร้อมกับจิบชาไปด้วยเย่เทียนได้ยิ้มออกมาเล็กน้อยการที่ท่านเดินทางมาในที่แห่งนี้ข้านั้นก็สามารถคาดเดาได้คร่าวๆแล้วแต่ก่อนที่ข้าจะพาเจ้าไปยังพระราชวังนิรันดร์ข้าจะทำการบอกบางสิ่งบางอย่างกับเจ้าก่อนชายราหนวดขาวได้กล่าวออกมาได้สิเย่เทียนได้กล่าวตอบรับหลังจากที่ทั้งสองดื่มชาเสร็จแล้วพวกเขาทั้งสองก็เดินทางออกจากภูเขาได้ขอบเขตในเวลานี้ชายราหนวดขาวได้หยิบประตูเล็กๆขึ้นมาซึ่งในเวลาต่อมามันก็ได้กลายเป็นประตูขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกับประตูมิติในทันทีรูปลักษณ์ของประตูนี้มันจะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงของมิติในเวลารอบตัวของบ้านราวกับว่ามันนั้นกำลังเชื่อมต่อกับพื้นที่มิติในเวลาที่ไม่รู้จักนี่คือประตูมิติกาลเวลานิรันดร์สมาชิกทุกคนของพระราชวังนิรันดร์จะมีประตูดังกล่าวอยู่หนึ่งบานยกเว้นแต่ปราจารย์นิรันดร์พวกเราซึ่งเป็นเพียงขอบเขตตำนานสูงสุดนั้นจะต้องข้ามผ่านประตูมิติในกาลเวลานิรันดร์นี้เพื่อที่จะเดินทางเข้าสู่พระราชวังนิรันดร์ชายราหนวดขาวได้กล่าวแนะนำมันเป็นเช่นนี้นี่เองเย่เทียนพยักหน้าอย่างเข้าใจจากนั้นเย่เทียนได้ชายราหนวดขาวก็ได้ก้าวเข้าสู่ประตูมิติกาลเวลานิรันดร์หลังจากที่เขาก้าวเข้ามาประตูมิติและกาลเวลานิรันดร์ก็ได้หายไปในทันทีทั้งสองได้ทำการเดินข้ามผ่านกาลเวลาที่มิติ มาถึงพระราชวังอันงดงามอย่างรวดเร็ว นี่คือพระราชวังนิรันดร์และเมื่อเขาเดินทางมาที่พระราชวังนิรันดร์ชายราหนวดขาวก็ได้กล่าวแนะนำว่านอกเหนือจากสิ่งประดิษฐ์วิญญาณแร่พระราชวังนิรันดร์ยังมีขอบเขตตำนานบางคนอยู่ในที่แห่งนี้ส่วนขอบเขตปราจารย์นิรันดร์นั้นมักจะไม่ค่อยอยู่ภายในที่แห่งนี้พวกเขาจะเดินทางมาในที่แห่งนี้เป็นบางครั้งซึ่งมันนานไปอย่างมากเนื่องจากเจ้ามาที่พระราชวังนิรันดร์เป็นครั้งแรกข้าจะพาเจ้าไปพบกับวิญญาณสิ่งประดิษฐ์ก่อนทำตามขั้นตอนพิธีเพื่อเข้าร่วมกับพระราชวังนิรันดร์จากนั้นก็จะแนะนำสถานที่ต่างๆของพระราชวังนิรันดร์สั้นๆเย่เทียนพยักหน้าตอบรับและได้เดินตามชายราหนวดขาวไปยังห้องโถงขนาดใหญ่และในไม่ช้าวิญญาณสิ่งประดิษฐ์ของพระสวรรค์นิรันดร์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นปรมาจารย์ซากปรักหักพังนี่คือเย่เทียนสมาชิกใหม่ที่มีฉายาว่าจ่าพัฒน์จุดจบชายราหนวดขาวได้กล่าวมาด้วยความเคารพไปทำตามขั้นตอนก่อนทำการลงทะเบียนข้อมูลประจำตัวและข้อมูลพื้นฐานของเจ้าจากนั้นก็สมัครรับโทเค็นประจำตัวของเจ้าเองวิญญาณสิ่งประดิษฐ์ได้กล่าวแนะนำในไม่ช้าพิธีดังกล่าวก็ได้เสร็จสิ้นและเย่เทียนก็รับโทเค็นประจำตัวมาซึ่งมันจะแสดงถึงตัวตนของเขาจากนั้นประตูมิติกาลเวลานิรันดร์ก็ได้ตกอยู่ในการครอบครองของเย่เทียนเช่นกันนี่คือประตูมิติในกาลเวลานิรันดร์หลังจากทำการปรับแต่งมันแล้วเจ้าจะสามารถเดินทางเข้าสู่พระราชวังนิรันดร์ได้เสมอภายในอนาคตวิญญาณสิ่งประดิษฐ์ได้กล่าวแนะนำ มันจะเป็นหน้าที่ของชายราหนวดขาวหลังจากที่พูดจบปรมาจารย์ซากปรักหักพังก็ได้หายไปดังนั้นชายราหนวดขาวจึงได้พาเย่เทียนไปยังโลกว่างเปล่าที่มีความอิสระไปอย่างมากและในที่แห่งนี้มันก็ได้มีลานเล็กๆมากมายซึ่งดูแปลกตาไปอย่างมากและในที่แห่งนี้ยังเป็นที่พักอาศัยของชายราหนวดขาวภายในพระราชวังนิรันดร์อีกด้วยในขณะนี้เย่เทียนมีข้อสงสัยมากมายที่จะรอให้ชายราหนวดขาวนั้นทำการตอบข่าวและทันทีที่เขานั่งลงเย่เทียนก็ได้ทำการกล่าวถามด้วยความสงสัยชายราหนวดขาวท่านช่วยบอกข้าได้ถึงบ้างเกี่ยวกับสถานการณ์ของพระราชวังนิรันดร์ฮ่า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 ได้แน่นอนชายราหนวดขาวทำการลูบเขาของเขาและได้กล่าวออกมาว่า ได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยปราจารย์นิรันดร์คนแรกแต่เขานั้นได้ตกตายเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาคือปราจารย์นิรันดร์ชูเหอภายในปัจจุบันพระราชวังนิรันดร์นั้นมีปราจารย์นิรันดร์ทั้งหมด73คนขอบเขตตำนานสูงสุด23คนขอบเขตตำนานสูงสุดมากมายขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเพราะเงื่อนไขในการเข้าร่วมกับพระราชวังนิรันดร์นั้นรุนแรงไปอย่างมากและมันยังมีเงื่อนไขมากมายชายราหนวดขาวได้ยิ้มได้กล่าวออกมาว่าอันที่จริงพวกเขาส่วนใหญ่นั้นต่างก็เป็นลูกหลานและสาวกของปราจารย์นิรันดร์ด้วยกัน มันเป็นเรื่องปกติที่กอรังมากมายจะสามารถเข้าร่วมกับพระราชวังนิรันดร์และบางคนนั้นก็เป็นขอบเขตตำนานที่เขาแก่ไปอย่างมากซึ่งขอบเขตตำนานสูงสุดหลังจากที่เขาร่วมกับพระราชวังนิรันดร์แล้วพวกเขาจะไม่ทำการเคลื่อนไหวมากนักภายในพื้นที่ของป่าดังนั้นส่วนใหญ่เจ้าจึงไม่รู้ตัวตนของพวกเขาเย่เทียนพยักหน้าอย่างเข้าใจและตั้งใจฟังต่อไปชายราหนวดขาวได้ทำการกล่าวเสริมขึ้นมาว่าภายในพื้นที่ของป่าขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนเข้าใจผิดว่าปรมาจารย์นิรันดร์นั้นเดินทางเข้าสู่ยุคอนาคตแต่อันที่จริงแล้วปรมาจารย์นิรันดร์ไม่สามารถข้ามผ่านกาลเวลาได้อย่างเป็นทางการแม้ว่าจะมีสมบัติที่เกิดขึ้นภายในอนาคตพวกเขาก็สามารถทำได้เพียงรออย่างช้าๆเท่านั้นไม่จำเป็นจะต้องกระโดดเข้าสู่อนาคตในทันทีเพราะมันเสียเวลาเกินไปดังนั้นปรมาจารย์นิรันดร์คนอื่นจึงทำการฝึกฝนอย่างช้าๆเพราะถ้าหากคุณข้ามผ่านเส้นกาลเวลาไปสู่อนาคตอันไกลโพ้นบางทีความแข็งแกร่งของปรมาจารย์นิรันดร์คนอื่นก็อาจจะเหนือกว่าตัวคุณไปอย่างสิ้นเชิงดังนั้นโดยพื้นฐานแรกปรมาจารย์นิรันดร์ทั้งหมดต่างก็อยู่ในช่วงเวลาปัจจุบันแต่เราปรมาจารย์นิรันดร์นั้นมักจะไม่ได้อยู่ในพื้นที่ว่างเปล่าดังนั้นขอบเขตตำนานสูงสุดคนอื่นจึงไม่สามารถค้นหาตัวตนของปรมาจารย์นิรันดร์ได้นั่นเองต่อไปนี้ความลับที่ยิ่งใหญ่ที่ข้าจะทำการเปิดเผยแก่เจ้าคือความลับที่มีเพียงแต่สมาชิกของพระราชวังนิรันดร์เท่านั้นที่สามารถรู้ได้นั่นก็คือมีโลกอื่นๆอยู่ด้านนอกของพื้นที่ของป่าดินแดนอย่างเช่นพื้นที่ของป่าของพวกเรานั้นได้ถูกควบคุมโดยปรมาจารย์นิรันดร์ซึ่งมันจะถูกเรียกว่าอาณาจักรนิรันดร์ซึ่งมันยังมีพื้นที่มิติในเวลาที่ขวางกั้นอาณาจักรนิรันดร์เอาไว้และพื้นที่มิติในเวลาดังกล่าวจะถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกก็คือทางเดินแห่งหมอกอีกส่วนก็คืออาณาเขตของแม่น้ำทางเดินแห่งหมอกนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยอิทธิพลระหว่างอาณาจักรนิรันดร์และอาณาเขตของแม่น้ำในพื้นที่ลึกลับมันเป็นเรื่องยากเป็นอย่างมากสำหรับขอบเขตตำนานสูงสุดที่จะสามารถข้ามผ่านมันได้และมีเพียงขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่5เท่านั้นหรือเราปราจารย์นิรันดร์ที่สามารถเพิกเฉยต่ออิทธิพลของทางเดินแห่งหมอกได้ซึ่งมันมีขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนภายในพื้นที่ของป่าอย่างเช่นขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่4ที่เคยเดินทางไปยังอาณาเขตของแม่น้ำมาก่อนซึ่งมันมีโอกาสมากมายภายในอาณาเขตแม่น้ำดังกล่าวและถ้าหากเจ้าโชคดีมากพอเจ้าอาจจะมีความหวังที่สามารถกลายเป็นปราจารย์นิรันดร์ได้ด้วยซ้ำแต่ถ้าหากเจ้าเดินทางไปยังที่แห่งนั้นมันเป็นเรื่องง่ายไปอย่างมากที่เจ้าจะตกตาเมื่อชายราหนวดขาวพูดถึงความลับนี้แม้ว่าเย่เทียนจะตกใจแต่เขาก็ไม่รู้สึกแปลกใจแม้แต่น้อยเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยทำการพูดคุยกับจักรพรรดิชายแดนมาก่อนซึ่งพวกเขาสามารถคาดเดาเรื่องราวดังกล่าวได้และการคาดเดาดังกล่าวนั้นก็ถือว่าถูกต้องประมาณหนึ่งมีความเป็นไปได้ไหมว่า จักรพรรดิตุนเซนก็ได้ตกตายภายในเขตของแม่น้ำเย่เทียนได้ทำการสอบถามชายราหนวดขาวได้พยักหน้าตอบรับเล็กน้อยใช่แล้วเขานั้นร่วงหล่นภายในเขตของแม่น้ำเขาผู้นั้นโชคร้ายไปอย่างมากเขาได้ทำให้ปาจารย์นิรันดร์รู้สึกขุ่นเคืองซึ่งเขานั้นไม่ได้เป็นสมาชิกของพระราชวังนิรันดร์จึงไม่มีปาจารย์นิรันดร์คนใดทำการปกป้องเขาถ้าหากจักรพรรดิตุนเซนไม่ได้เป็นสมาชิกของพระราชวังนิรันดร์และเขาเดินทางเข้าสู่อาณาเขตของแม่น้ำได้อย่างไรเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจชายราหนวดขาวได้กล่าวอธิบายว่าจักรพรรดิตุนเซนแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นสมาชิกของพระราชวังนิรันดร์แต่เขานั้นก็รู้จักพระราชวังนิรันดร์ดังนั้นเขาจะเดินทางผ่านหอคอยแห่งเต่าในชั้นที่3นั่นเองใช่แล้วตราบใดที่ขอบเขตตำนานสูงสุดสามารถผ่านหอคอยแห่งเต่าชั้นที่3ไปได้พวกเขานั้นก็จะสามารถเดินทางเข้าสู่อาณาเขตของแม่น้ำได้มันมีประตูมิติอยู่ในที่แห่งนั้นซึ่งได้เชื่อมต่อกับอาณาเขตของแม่น้ำโดยตรงดังนั้นขอบเขตตำนานสูงสุดอย่างเส้นจากพัดตุนเซนดานจึงสามารถเดินทางเข้าสู่อาณาเขตของแม่น้ำได้ในทันทีแต่อย่างไรก็ตามแม้ว่าเขาจะเดินทางไปที่อาณาเขตของแม่น้ำได้แต่ร่างอวตารของพวกเขานั้นจะไม่สามารถเดินทางกลับมาได้และเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาตกตายพวกเขาก็ทำได้เพียงรอให้หอคอยแห่งเต่าส่งร่างอวตารตนต่อไปของพวกเขาไปเท่านั้นและเมื่อไหร่ก็ตามที่หอคอยแห่งเต่าเปิดขึ้นพวกเขาก็จะเดินทางออกจากพื้นที่ของป่าได้อีกครั้งมันเป็นเช่นนี้นี่เองเย่เทียนสามารถเข้าใจมันได้แล้วในตอนที่เมืองแห่งเต่าเปิดขึ้นในครั้งก่อนเย่เทียนยังไม่ได้มีคุณสมบัติที่จะผ่านชั้นที่3ดังนั้นเขาจึงไม่ทราบเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินี่คือรายชื่อของสมาชิกของพระราชวังนิรันดร์ชายรานอเขาได้มอบรายชื่อให้กับเย่เทียนเย่เทียนได้ทำการตรวจสอบดูซึ่งพวกเขาเกิดทั้งหมดนั้นต่างก็เป็นขอบเขตตำนานสูงสุดที่เย่เทียนไม่รู้จักแต่นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติเช่นกันเพราะมันแทบจะมีโอกาสตายภายในพื้นที่ของป่าที่เป็นประโยชน์สำหรับพวกเขาและมีเพียงอาณาเขตของแม่น้ำเท่านั้นที่มีโอกาสครั้งยิ่งใหญ่ดังนั้นจึงไม่มีทางที่พวกเขาจะปรากฏตัวขึ้นภายในพื้นที่ของป่าอย่างแน่นอนแม้ว่าชายรานอเขาจะเป็นเพียงคนธรรมดาแต่เขานั้นก็ชื่นชอบที่จะผูกมิตรดังนั้นเขาจึงเป็นที่รู้จักในหมู่ขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนภายในพื้นที่ของป่าจากพัฒนาจุดจบมันมีห้องสมุดที่ได้รับฟรีภายในพระราชวังนิรันดร์เจ้าสามารถเดินทางไปตรวจสอบดูมันได้ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าภายในอนาคตเมื่อเจ้าต้องการทักษะปรมาจารย์ขึ้นมาแต่อย่างไรก็ตามพระราชวังนิรันดร์นั้นแต่ไม่จัดหาทรัพยากรใดๆให้แก่เจ้าสมาชิกของพระราชวังนิรันดร์จะต้องพึ่งพาตัวเองถ้าหากต้องการทรัพยากรแต่เมื่อเจ้ากลายเป็นสมาชิกของพระราชวังนิรันดร์เจ้าไม่จำเป็นจะต้องกังวลว่าร่างกายของเจ้าจะถูกสังหารโดยอาจารย์นิรันดร์อื่นๆที่มาจากโลกอื่นๆนั่นเองซึ่งเพียงเท่านี้มันก็คุ้มค่ามากแล้ว ที่จะทำให้ขอบเขตตำนานจำนวนมากต้องการเข้าร่วมกับพระราชวังนิรันดร์ข้าจะทำการคัดลอกข้อมูลของอาณาเขตแม่น้ำอีกฉบับหนึ่งให้แก่เจ้าเพื่อที่เจ้าจะรู้จุดหมายปลายทางหลังจากที่เจ้าเข้าสู่อาณาเขตของแม่น้ำภายในอนาคตเมื่อพูดจบชายราหนวดขาวก็ได้ยื่นม้วนกระดาษบันทึกเกี่ยวกับอาณาเขตของแม่น้ำให้กับเย่เทียนขอบคุณท่านมากชายราหนวดขาวเย่เทียนได้กล่าวขอบคุณอย่างซาบซึ้งหลังจากนั้นเย่เทียนก็เรียนรู้ความลับมากมายมาจากชายราหนวดขาวและหลังจากนั้นไม่นานชายราหนวดขาวก็ได้จากไปเย่เทียนจึงได้เดินทางไปที่คลังเทคนิคลับของพระราชวังนิรันดร์ซึ่งมันไม่เพียงแต่จะบันทึกเทคนิคลับมากมายไว้เท่านั้นแต่มันยังมีบันทึกลับบางอย่างซึ่งมันทำให้เขาเข้าใจโลกภายนอกได้มากยิ่งขึ้นณห้องบันทึกลับเย่เทียนได้ทำการตรวจสอบข้อมูลมากมายอยู่แทบตลอดเวลาดังนั้นความรู้ของเขาจึงได้ขยายขึ้นอย่างต่อเนื่องและเขาก็รู้ข้อมูลมากมายเกี่ยวกับอาณาเขตของแม่น้ำมากขึ้นเรื่อยๆเวลาได้ไหลผ่านไปอย่างช้าๆเย่เทียนได้เปิดดูบันทึกกันทั้งหมดภายในที่แห่งนี้และในเวลานี้ในที่สุดเย่เทียนก็รู้แล้วว่าแม่น้ำสีดำที่เชื่อมต่อกับอาณาเขตนั้นคืออะไรกันแน่มันคือทะเลสีดำเย่เทียนได้พูดออกมาอย่างเคร่งขรึมทะเลสีดำนั้นไม่ใช่ทะเลที่แท้จริงแต่มันเป็นสิ่งมีชีวิตพิเศษไม่ได้มีจิตสำนึกไม่ได้มีปัญญาและไม่ได้มีพรสวรรค์แต่มันสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างช้าๆไปตามอาณาเขตของแม่น้ำและสิ่งที่ทะเลสีดำชอบที่สุดก็คือการกลืนกินอาณาจักรนิรันดร์แต่หากมันมีช่องว่างภายในอาณาจักรนิรันดร์แห่งนั้นทะเลสีดำจะกระวนกระวายใจทำการบุกรุกเข้าสู่อาณาจักรนิรันดร์ในทันทีเพื่อที่จะทำการกลืนกินต้นกำเนิดของอาณาจักรนิรันดร์ดังกล่าวซึ่งมันคือแม่น้ำกาลเวลาที่ทอดจากทะเลแห่งว่างเปล่าเพื่อทำลายอาณาจักรนิรันดร์แห่งนั้นจะสมบูรณ์ซึ่งในเวลานั้นไม่มีทางที่จากนิรันดร์คนใดจะสามารถหยุดยั้งมันได้เนื่องจากปราจารย์นิรันดร์ไม่สามารถทำลายทะเลสีดำดังกล่าวได้เพราะทะเลสีดำนั้นเกือบจะอยู่ในระดับเดียวกันกับอาณาเขตของแม่น้ำในแง่ของพลังชีวิตแต่เพียงแค่พื้นที่ของมันนั้นมีขนาดเล็กไปอย่างมากไม่น่าแปลกใจเลยที่เราปราจารย์นิรันดร์จะใช้ภูเขาสีเทาเป็นที่กักขังทะเลสีดำเอาไว้เพราะถ้าหากทะเลสีดำเข้าสู่พื้นที่ของป่าจริงๆพื้นที่ของป่าแห่งนี้ก็คงจะถูกกัดเซาะอย่างช้าๆและได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่สืบสายเลือดมาจากกาลเวลาที่ถูกควบคุมโดยอาณาเขตของแม่น้ำมันจึงต้องการเข้าสู่พื้นที่ของป่าผ่านช่องว่างมิติดังกล่าวแต่มันก็ไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้ในเวลานี้เจ้เทียนมีความสุขอย่างที่สุดเมื่อเขาได้รู้ความลับเกี่ยวกับทะเลสีดำเพราะเขารู้ว่าอาณาเขตของแม่น้ำนั้นก็คงจะมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดที่มีพรสวรรค์ปรมาจารย์อยู่และถ้าหากเจ้เทียนพบกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เขาจะสามารถคัดลอกพรสวรรค์ปรมาจารย์ของพวกมันได้ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์อย่างมากมายสำหรับเขาภายในอนาคตเขาจะสามารถสร้างทักษะปรมาจารย์นิรันดร์ประเภทมิติในเวลาได้อย่างง่ายดายและถ้าหากเขาสามารถคัดลอกพรสวรรค์ระดับปรมาจารย์เกี่ยวกับมิติในเวลาได้ความเร็วในการหลอมรวมมิติเวลาของเขาก็จะเพิ่มขึ้นหลายเท่า และอาจจะไปถึงระดับเข็มกัดด้วยซ้ำและถ้าหากเขาสามารถหลอมรวมมิติเวลาเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์เขาก็จะกลายเป็นขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่4อย่างสมบูรณ์เช่นกันภายในปัจจุบันเย่เทียนเพียงขอบเขตตำนานสูงสุดขั้นที่3ที่มีพลังต่อสู้ในเขตตำนานสูงสุดขั้นที่4เท่านั้นแต่ขอบเขตกำลังเพาะของเขายังไม่สามารถยกระดับขึ้นไปได้เขาได้ตรวจสอบข้อมูลเกี่ยวกับอาณาเขตของแม่น้ำที่ได้รับมาจากชายรานขาวอีกครั้งภายในข้อมูลดังกล่าวมันมีความรู้มากมายเกี่ยวกับอาณาเขตของแม่น้ำซึ่งไม่ได้มีอยู่ในห้องสมุดลับดังกล่าวอย่างเช่นกิ่งก้านสาขาภายในอาณาเขตของแม่น้ำสถานที่สำคัญบางแห่งอาณาจักรนิรันดร์ถือว่าเป็นอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์สำหรับขอบเขตตำนานสูงสุดส่วนอาณาเขตของแม่น้ำนั้นเป็นสถานที่อันตรายดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติ แม้ว่าคุณจะพบกับอาจารย์นิรันดร์แต่อีกฝ่ายก็อาจจะทำการสังหารคุณเพียงเพราะไม่พอใจดังนั้นขอบเขตตำนานสูงสุดบางคนจึงร่วงหล่นได้ง่ายดายภายในอาณาเขตของแม่น้ำแต่อย่างไรก็ตามอาจารย์นิรันดร์บางคนก็ได้ก่อตั้งเมืองขึ้นมาภายในอาณาเขตของแม่น้ำเพื่อทำการปกป้องสิ่งมีชีวิตในเมืองดังกล่าวตราบใดที่พวกเขายังคงจ่ายค่าธรรมเนียมพวกเขาก็สามารถเข้าเมืองดังกล่าวเพื่อทำการฝึกฝนหรือใช้ในการช่วยชีวิตได้แม้พวกเขานั้นจะเผชิญหน้ากับศัตรูแต่พวกเขานั้นก็สามารถที่จะรับประกันความปลอดภัยในเมืองของพวกเขาได้และยังมีสกุลเงินเฉพาะภายในอาณาเขตของแม่น้ำเหรียญแห่งอาณาเขตสกุลเงินดีเป็นสกุลเงินของกำลังขนาดใหญ่ที่ไม่มีใครสามารถเทียบได้หอการค้าแห่งอาณาเขตหอการค้าแห่งนี้เก่าแก่ไปอย่างมากและเหรียญอาณาเขตนั้นก็ได้ถูกยอมรับโดยจากปรมาจารย์นิรันดร์ทุกคนดังนั้นเหรียญอาณาเขตจึงได้กลายเป็นสกุลเงินดีภายในอาณาเขตของฮาเรเหรียญแห่งอาณาเขตได้รับการขัดเกลาและผลิตขึ้นมาโดยราชาจารย์นิรันดร์ซึ่งมันใช้วัสดุที่แพงไปอย่างมากดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องหมุนเวียนได้และถ้าหากคุณต้องการเข้าร่วมกับเมืองใหญ่ที่ปลอดภัยเหล่านั้นคุณก็จะต้องจ่ายด้วยเหรียญอาณาเขตซึ่งพระราชวังนิรันดร์เองก็ยังมีธุรกิจแลกเปลี่ยนเหรียญอาณาเขตซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนได้จากวิญญาณสิบดีโดยจ่ายด้วยทรัพยากรบางส่วนเย่เทียนได้ทำการแลกเปลี่ยนเหรียญอาณาเขตทั้งหมด100เหรียญจากวิญญาณเซบดีซึ่งเป็นจำนวนเงินสูงสุดที่อนุญาตให้ทำการแลกเปลี่ยนได้เพราะท้ายที่สุดแล้วพระราชวังนิรันดร์ก็ต้องการเพียงให้แค่ขอบเขตตำนานสูงสุดนั้นสามารถเดินทางเข้าสู่อาณาเขตของแม่น้ำครั้งแรกได้ง่ายยิ่งขึ้นแทนที่จะพึ่งพาสิ่งของเหล่านี้เพื่อทำการหาเงินดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะไม่ให้แลกเปลี่ยนจำนวนมากหลังจากนั้นเย่เทียนกำลังจะเดินทางไปที่ทาเรอาณาเขตแต่หากคุณต้องการที่จะเดินทางเข้าสู่อาณาเขตของฮาเรวิธีการที่ดีที่สุดก็คือคุณจะต้องมีที่พักในเมืองใหญ่ๆซึ่งเมืองที่มีชื่อเสียงภายในอาณาเขตของฮาเรนดันถือว่าเป็นสถานที่ที่ดีที่สุดแม้ว่าจะสูญเสียในอาณาเขตมากกว่าที่อื่นแต่อย่างน้อยมันก็ปลอดภัยมากกว่าสำหรับขอบเขตตำนานสูงสุดหลายคนการสูญเสียร่างอวตารนั้นจะต้องมีค่าใช้จ่ายจำนวนมากและจะต้องใช้เวลานานอย่างมากกว่าที่พวกเขาจะเข้าสู่อาณาเขตของแม่น้ำได้อีกครั้งซึ่งมันจะเป็นการสูญเสียมากเกินไป แม้ว่าเย่เทียนจะไม่สนใจเกี่ยวกับการตกตายของร่างข้างนอกของเขาแต่เขานั้นก็ต้องการร่วงรู้ข้อมูลปัจจุบันซึ่งเขาจะสามารถได้รับข้อมูลเหล่านี้ได้จากเมืองยักษ์เหล่านี้ดังนั้นเขาจะต้องหาเมืองยักษ์ที่เป็นที่อาศัยแรกของเขาดังนั้นเย่เทียนจึงทำการสอบถามชายราหนวดขาวณภูเขาซูจาเย่เทียนได้ทำการมาเยี่ยมเยียนชายราหนวดขาวอีกครั้งหลังจากที่ได้พบกับชายราหนวดขาวเย่เทียนก็ได้ทำการกล่าวถามตามตรงว่าชายราหนวดขาวข้ากำลังจะเดินทางไปที่อาณาเขตของฮาเรแต่ข้าไม่รู้ว่าข้าควรจะเดินทางไปยังเมืองยักษ์เมืองไหนดีชายราหนวดขาวได้กล่าวออกมาว่าอาณาเขตของฮาเรนั้นมีขนาดใหญ่มากเกินไปแต่มันมีเมืองยักษ์ทั้งห้าที่ค่อนข้างใกล้ชิดกับอาณาจักรนิรันดร์ของพวกเราดังนั้นข้าขอแนะนำให้เจ้าเดินทางไปที่เมืองยักษ์ชิงเหรียญเมืองยักษ์ชิงเหรียญอย่างนั้นเหรอมันเป็นเมืองยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยปราจารย์นิรันดร์ชิงเหรียญใช่หรือไม่เย่เทียนรู้สึกประหลาดใจชายราหนวดขาวได้พยักหน้าตอบรับใช่แล้วมันเป็นเมืองยักษ์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยดินแดนศักดิ์สิทธิ์ชิงเหรียญปรมาจารย์ชิงเหรียญความแข็งแกร่งของเธอนั้นแข็งแกร่งมากกว่าปราจารย์นิรันดร์ทั่วไปไปอย่างมากดังนั้นเธอจึงสร้างเมืองยักษ์ชิงเหรียญขึ้นมาและยังมีปราจารย์นิรันดร์อีก3คนอยู่ในเมืองยักษ์ชิงเหรียญและหนึ่งในร่างอวตารของข้าก็อยู่ในเมืองยักษ์ชิงเหรียญเช่นกันแต่แน่นอนว่าจะมีเมืองยักษ์อื่นๆอย่างเช่นเมืองยักษ์ชนเฮิงมันก็เป็นทางเลือกที่ดีเพราะปรมาจารย์ท้าวฮาเรแห่งยมโลกก็เป็นหนึ่งในสามปรมาจารย์ของเมืองยักษ์ชงเฮิงซึ่งเขานั้นก็มาจากพระราชวังนิรันดร์เช่นกันปรมาจารย์ท้าวฮาเรแห่งยมโลกอย่างนั้นเหรอเย่เทียนรู้สึกคุ้นเคยกับชื่อนี้ไปอย่างมากและหลังจากที่เขาคิดอย่างรอบคอบแล้วในที่สุดเย่เทียนก็รู้แล้วว่าเขาเคยยินชื่อนี้มาจากที่ไหนนานมาแล้วในตอนที่เขาใช้ว่าวสัมพันธ์ตัวเพื่อทำการย้อนเวลาไปยังอดีตในการศึกษาศิลาจารึกโบราณมิติเบตามันได้มีปราจารย์นิรันดร์สองคนปรากฏตัวขึ้นซึ่งคนแรกนั้นได้ถูกเรียกปีศาจสีน้ำเงินส่วนอีกคนนั้นได้ถูกเรียกว่าทะเลแห่งยมโลกและในท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นปราจารย์ทะเลแห่งยมโลกที่สามารถยึดครองศิลาจารึกโบราณมิติอิบราไปได้ชายรานอคาได้พูดขึ้นมาอีกครั้งว่าตาพัดหยุดจบแม้ว่าจะมีปราจารย์นิรันดร์มากกว่า1โลในพื้นที่ของป่าของพวกเราแต่บางคนนั้นก็มีความขัดแย้งกันเล็กน้อยซึ่งบางส่วนก็มีชื่ออยู่ในพระราชวังนิรันดร์ที่ช่วยยกระดับพระราชวังนิรันดร์อย่างจริงจังมีปราจารย์นิรันดร์เพียงแค่6คนเท่านั้นที่ทำเช่นนั้นซึ่งปราจารย์ชิงเรียและปราจารย์ทาเรมอนนะก็ได้อุทิศตนเพื่อทำการยกระดับพระราชวังนิรันดร์เย่เทียนพยักหน้าเห็นด้วยเล็กน้อยซึ่งเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติไปอย่างบ้าเพราะถ้าหากปราจารย์นิรันดร์ทั้งหมดเขาร่วมกับพระราชวังนิรันดร์จริงๆมันก็คงจะไม่ใช่เรื่องปกติและเมื่อเขาคิดอย่างรอบคอบแล้วเขาก็ได้ตัดสินใจไปที่เมืองยักษ์ชิงเรียอย่างน้อยมันก็เป็นเมืองของปราจารย์นิรันดร์ที่มาจากพื้นที่ว่างเปล่าถ้าหากเขาเดินทางไปยังที่แห่งนั้นเขาควรจะรับการปกป้องหลังจากเดินทางออกมาจากภูเขาซูจาร่างกายของเย่เทียนก็ข้ามผ่านพระราชวังนิรันดร์มุ่งหน้าเข้าสู่อาณาเขตของฮาเร ภายในพระราชวังนิรันดร์ประตูมิติได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเย่เทียนก็เข้าไปและในไม่ช้าเขาก็เดินทางข้ามผ่านอุโมงค์มิติได้เวลาทันใดนั้นเขาก็ทำการทะลุทะลวงผ่านม่านป้องกันของอาณาจักรนิรันดร์เข้าสู่แม่น้ำสีเงินที่ทอดยาวแม่น้ำสีเงินที่ทอดยาวนี้ก็คืออาณาเขตของแม่น้ำซึ่งมันมีอาณาจักรนิรันดร์มากมายอยู่ในอาณาเขตของแม่น้ำและในไม่ช้าการเคลื่อนย้ายก็ได้สิ้นสุดลงเย่เทียนได้เดินทางเข้าสู่อาณาเขตของแม่น้ำได้อย่างสมบูรณ์และเมื่อมองย้อนกลับไปอาณาจักรนิรันดร์อันกว้างใหญ่ก็อยู่ด้านหลังของเขาซึ่งพื้นที่ทั้งหมดนั้นได้ถูกปกคลุมไปด้วยมหาสมุทรสีดำซึ่งมันก็คือทะเลสีดำนั่นเองซึ่งผู้ตนภายในอาณาจักรนิรันดร์จะไม่ได้รับอันตรายใดๆดังนั้นโดยพื้นฐานแรกขอบเขตในตำนานจึงสามารถบินได้ภายในอาณาเขตฮาเลและแม่น้ำสีดำนั้นก็น่ากลัวไปอย่างมากแม้แต่ขอบเขตสูงสุดเพียงแค่สัมผัสบ้านพวกเขาก็จะกลายเป็นเถ้าถ่านเย่เทียนไม่หวั่นที่จะตกตาแต่หากเขาไม่ทำการสัมผัสเข้ากับทะเลสีดำดังนั้นเขาจึงได้ทำการหันหลังและบินตรงไปที่อาณาเขตของแม่น้ำด้วยความเร็วสูงสุดที่เขาสามารถทำได้ในคราวนี้จุดหมายปลายทางของเขาก็คือเมืองยักษ์ชิงเหรียญซึ่งมันดูห่างออกไปเล็กน้อยและด้วยความเร็วของเย่เทียนมันใช้เวลาประมาณ6 ปีในการบินไปยังเมืองยักษ์ชิงเหรียญเพียงชั่วพริบตาเวลา6 ปีก็ได้ผ่านไปเมืองขนาดยักษ์ที่สง่างามได้ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเย่เทียนซึ่งเมืองยักษ์แห่งนี้ก็คือเมืองยักษ์ชิงเหรียญนั่นเองเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนในตอนหน้าดีกว่านะครับไม่เหตุการณ์ครั้งต่อไปนั้นเป็นอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพกันใดขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับของครับ